โอกลับลาค่ะ โอกลับลาค่ะ
เออ โชคดีลูกเอ้ย
ชื่อจิรพันธ์รังสิตประภัสสรค่ะ
จิรพันธ์รังสิตประภัสสรมีปัญหาอะไรคะ
ก็คือรับขันมาว่าเป็นลูกค่ะ
รับขันมาเพราะว่าคิดว่าเป็นลูก
แล้วก็มีอีกองค์หนึ่งมาอยู่ไม่ไม่ยังไม่ทราบว่าเป็นใคร
แล้วก็มีองค์หนึ่งมาอยู่ไม่ทราบว่าเป็นใครค่ะ ไปรับขันมาค่ะ
ไปรับขันมา แล้วตอนนี้สุขภาพอะไรทุกอย่างโอเคเปล่า
มีปัญหาอะไรไหมคะ
ปวดแต่เอวกับเนี่ยค่ะตอนนอน
ปวดตัวค่ะปวดเอว
ปวดเอว
จะ
ปวดหลัง ปวดขา
ไม่แค่
แค่
สะโพกกับต้นขาค่ะ
แค่ช่วงสะโพก อ่า ฝั่งเดียว
ใช่
กรรมหรือวิญญาณหรือสุขภาพ เออ
วิญญาณวิญญาณท่านเอ๋ย ให้รู้เลยอยู่ด้วยกันนั่นแหละหนา
อยู่เพราะรักหรืออยู่เพราะ
ลูกในไส้เขาด้วยแหละครับ
มีเด็กก็เปล่าลูก
มีเด็กมีเรื่องเด็กด้วยค่ะมีเด็ก
อ๋อมีเด็กอ่า นี่นี่แค่วิญญาณเด็กอย่างเดียวก็ปวดแล้วใช่ไหม
ก็มีผีในขันด้วยสิเอ๋ย
รับขันมาอีก
ค่ะ
คือ
มีขันหรือเปล่า
รับขันก็คือลูกด้วยแล้วก็มี
รับขันเพราะคิดว่าเป็นมีเพราะว่าลูกใช่ไหมคะรับขันเพราะว่าคิดว่าลูก
แล้วก็อีก
ไปรับขันจาก
เจ้าพ่อเจ้าพ่อ
เทพจาก
เจ้าพ่อ
เจ้าพ่อ
เจ้าพ่ออะไรลูก
เจ้าพ่ออะไรคะ
เจ้าพ่อขุนคง เจ้าแม่แก่นจันทร์
เจ้าแม่เออเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อขุนคง เจ้าแม่แก่นจันทร์
เจ้าพ่อขุนคง เจ้าแม่แก่นจันทร์ค่ะ
เจ้าพ่อเจ้าแม่เขาให้ขันดีมาหรือเปล่า
มีผีเด็กมาด้วยนั่นไงเล่า เลยเป็นสองอยู่ด้วยกันนั่นแหละหนา
คือ ดีไม่ดีไม่รู้ แต่ในขันนั้นมีผีเด็กด้วย ก็ไปรวมหัวกันอยู่ในตัวเธอ แค่สองก็พอแล้วใช่ไหมอ่าก็หนักแล้วตามนี้ แล้ว
อยากจะให้ไปเกิดนะคะ
อยากส่งไปเกิดค่ะ
อยากจะให้ไปเกิดเลยเด็กน้อยทั้งสอง
ไปก็ได้หลวงตา ไปเมื่อไหร่ดีอะครับ
ไปเมื่อไหร่
อ่าเธอต้องบอกก่อนเดี๋ยวว่าเธออะชื่ออะไรต้องการอะไร
ชื่ออะไรคะ
แล้วเอากี่วันเขาจะได้เคลียร์ให้เธอ
ผมชื่อเด็กชายนัทพบ
นัดพบ
นัดพบ อ่า เด็กชายนัดพบ
อันนี้ลูกหรือเปล่าคะ ลูก
ลูก
อันนี้ในไส้
ในไส้ค่ะ
อ่า
นัดพบ
แล้วในขันเด็กขันน่ะ
ในขันเหรอ เขาเป็นผีกุมาร
เป็นกุมาร
ผีกุมาร
อืม
ชื่ออะไรคะ
เขาชื่อ
ชื่ออะไร
กุมารสิงห์ทอง
กุมารสิงห์ทอง
สิงห์ทอง อ่า
กุมารสิงห์ทอง ในขันผีขัน
ที่เจ็บป่วยนี่เกี่ยวกับผลงานทั้งสองคนนี้เลยหรือเปล่า ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นเลยใช่ไหม เล่นกันเต็มที่อ่าตามนี้
ค่ะ
และเจ็บมานานยัง
แต่รักเขานะ
แต่รัก
รักก็ส่วนรักเด็กแต่มันก็ทืบอยู่ได้ไง
กุมารสิงห์ทองก็รักเขานะ
เข้าใจแต่เขาเจ็บ
แต่พวกหนูไม่เจ็บ
อ้าวเขาไม่ใช่สนามฟุตบอลนะเว้ยอ่า
ทำบุญ แล้วทำบุญได้รับหรือเปล่าไม่ทราบ
ทำบุญได้รับไหม
อ้าว
ไปนั่งกรรมฐานไปอะไรได้รับหรือเปล่า
คือตอนเนี้ย
รับบ้างไม่รับบ้าง แต่ไปไหนไม่ได้
รับบ้างไหมคะ
ครับ นัดพบครับ
เธอไม่มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหม
การงานการเงินไม่มี
มีแต่ว่าสุขภาพใช่ไหมอ่าอ่าอ่าก็ถือว่าเขาวิ่งเล่นในสนามฟุตบอลตัวเธอ
ฟุตบอล
ใช่ไหม
เอาฟุตบอลด้วยครับ
เอาฟุตบอลด้วย
แล้วก็เอาชุดฟุตบอลใส่ด้วยกันคนละชุดครับ
อ่าอ่าชุดฟุตบอล
ผู้ชายสองคนนะคะ
รองเท้านะแต่ฟุตบอลด้วยนะครับ ชื่อนัดพบครับ
นัดพบอ่า
ชื่อนัทภพ กับสิงห์ทอง เอาชุดฟุตบอล
ทั้งค
ฟุตบอล
ู่
ทั้งคู่
ผู้ชายทั้งคู่เหรอคะ
ผู้ชายทั้งคู่
ผู้ชายทั้งคู่
สตั๊ดด้วยนะ
แล้วมีอย่างอื่นอีกเปล่า
รองเท้าสตั๊ด
ไม่มีครับ
แค่สองคนนี้ก็หนักแล้วใช่ไหม
ครับ
เขาก็ไหว้พระสวดมนต์นี่
ก็ไหว้ก็ไหว้สิครับ พวกหนูก็นอนไหว้อยู่ด้วยข้างๆครับ
อ๋อเหรอ ไม่คิดจะออกไปบ้างเหรอ
คิดครับแต่ไปไม่ได้ครับ
อ่าไปไม่ได้ เพราะนั้นเธอก็เลยหนักแข้งหนักขาหนักหนักสะโพกของเธอไปตามเรื่อง
ก็อยากไปนะ อยากจะไปเที่ยวอยากไปอะไรที่เป็นอิสระเหมือนกันแต่ไปไม่ได้ครับ
ก็ไม่ได้ ต้องเกาะกันไว้
ใช่
อ่าอ่าอ่ากี่ปีมาแล้ว
โหรับรับขันเหรอคะ
ค่ะ
นานร่วมสิบกว่าปีขึ้นนะคะ
สิบปีขึ้นค่ะ
สิบกว่าปี เธอไปสัมผัสเขาหรือเปล่า หรือยังไง หรือมีอะไรอย่างอื่น มีเทวดามาสัมผัสเขาเปล่า
ก็มีครับ เขาก็นั่งสวดมนต์เขาอะไรเทวดาก็มาครับ
เทว เทวดาก็ยังมาทักทายเขาอยู่บ้าง
ครับ
พิษ
เออเธอก็มีเทวดาอยู่ในตัวเหมือนกัน แล้วเทวดาเขาจะมาเป็นเรื่องเป็นราวหรือเปล่า
เทวดาก็อยากมาแต่บุญยังไม่ถึงครับ
บุญยังไม่ถึง เธอต้องบำเพ็ญให้มัน
สี่
สะอาดใสกว่านี้หน่อยหนึ่ง แล้วเทวดาก็จะมาเอง
ครับ
พอบอกชื่อเทวดาได้ไหม หญิงชาย
ยังไม่ได้
หญิงชาย
เทวดามีหมดทั้งหญิงทั้งชาย
อ๋อ ยังไม่ได้ระบุชื่อมาว่าใครจะเข้ามา
เดี๋ยวให้พวกหนูไปก่อนนะ
ไปก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวเขาจะจัดเขาจะคุยกันเอง เขาจะจับฉลากกันมาเองอ่า
ใช่แต่มันจะช้า
เธอชอบเทวดาองค์ไหน
ยังไงคะยัง
หมายหมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คิดว่าตัวเองบูชาค่ะ อยู่ในใจอะค่ะเคารพองค์ไหนคะ
หลวงปู่เทพอุดร
หลวงปู่เทพอุดรค่ะ
อ่าหลวงปู่เทพอุดรนี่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 
โอ้ ท่านอยู่จนสูง ถ้าจิตเราไม่สูงไม่ถึงท่านหรอก
มันจิตไม่สูงถึงท่าน
ยังคือนับถือได้ แต่ท่านน่ะคงไม่มาหรอก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเอาประเภทแบบว่า
ค่ะ
ลดเกรดลงมาหน่อยก็ได้ มีแบบไหนที่เธอชอบ
เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พญานาคพญาครุฑหรืออะไรเงี้ยค่ะ
เออที่บ้านมีพญาครุฑกับท้าวเวสสุวรรณนะคะ
มีพญาครุฑกับท้าวเวสสุวรรณค่ะ
พญาครุฑกับท้าวเวสสุวรรณนี่พอโอเคไหม
ก็พอได้อยู่ครับ
พอได้พอรับได้ปฏิบัติให้มันเต็มที่หน่อย
ใช่ไม่ค่อยเข้มแข็งเลยอ่ะ
ให้มัน เหรอ
ไม่ค่อยเข้มอ่ะ
คือ
โอ้รอแหละ
ไม่
เหรอ
ทำไปอย่างนั้นเอง
โอ้
ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราว
โอ้ พวกหนูก็ต้องนอนรออยู่ข้างๆลุ้นนะบางทีโอ้อดทนหน่อยทีนั่นต้องก็ล้มตัวลงนอนโกมเลย
อืม
ส่วนในห้องนอนเหรอ
บางทีก็มีบ้างเขาปฏิบัติอ่ะ
ส่วนในห้องนอนมันจะไปได้อะไรมันก็ดีเดี๋ยวได้เตียงอะเดี๋ย
สวดก่อนนอน เอ้ยนั่ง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 กรรมฐานก่อนนอนค่ะ
อ่าอ่าแต่ว่าไม่เข้มแข็งใช่ไหมทำไปงั้นหนึ่ง
แต่อาจจะ
เหมือนกับ
ก็อยากทำแต่ไม่เข้มแข็งไม่อดทน
วืบบ้าง
ไม่ได้จะเอาจริงเอาจังอะไรนักหนาเอาเป็นว่าวันนี้ฉันได้นั่งสมาธิแล้วนะ
ไม่มุ่งมั่นอ่ะ ใช่ แต่ที่อ่า พอคุยกับเขารู้เรื่องบ้างพอได้นั่งคุยกับเขาบ้างว่าฉันก็ทำนะ
มันพูดได้เต็มปากว่าได้ทำใช่ไหมอ่า
ทำมาเออฉันก็ทำนะแต่ทำน้อยทำมากทำกี่นาทีทำนั้นนั่นอีกเรื่องหนึ่งเอาไว้ที่เรื่องหนึ่ง
อ่าฉันทำมาแล้วกันตามนี้
ค่ะ
อ่ะ มีแค่นี้เอง
ค่ะ
อาหารการกินอะไรพุกให้รู้
อาหาร
ยังเลย
เรื่อง
ยังเลยค่ะยังไม่ได้ถาม
ครับ
อ่ะ
อาหารอะไรคะอือฮึ
โอ้ หนูว่าชอบกินอะไรที่มันแซ่บๆมาหลวงตา
กินอะไรใช่ไหมอาหารอีสานเนาะ
แซบ
อืม
อีสานเหรอ
ใช่น้ำตกลาบอะไรประมาณนี้
อ่า
อาหาร
กินได้
น้ำตก
อีสาน
หมดอ่ะ
ลาบอ่า
ค่ะจัดมา
ไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าไปจัดชุดอีสาน
มันมันมันชอบมันชอบอ่ะมันชอบอ่ะ
อาหารอีสาน
ใส่บาตรไป
ค่ะ
นะ
พูดแล้วน้ำลายไหลอะเนาะ
ข้าวเหนียว น้ำอะไร
น้ำเหรอหลวงตา น้ำโค้กเป๊ปซี่ดีกว่านะมันเป็นดูน้ำมีเกล็ดหน่อยนะ
อ่าอ่าอ่าเป๊ปซี่
อ่า น้ำอัดลมค่ะทั่วไป
อืม
แล้วเสื้อ
เสื้อผ้าหรือเปล่า
เสื้อผ้า
เอาครับชุดฟุตบอล
เอาอะไรลูก
ชุดฟุตบอลค่ะ
ไง
ฟุตบอลกับชุดฟุตบอลอ่ะจบ
ชุดฟุตบอลอ่าชุดฟุตบอลกับชุดฟุตบอล
ปล่อยสัตว์อะไร
ปล่อยสัตว์
ไปกบเลยครับ
ปล่อยกบกี่ตัว
ปล่อยกบกี่ตัว
คนละสามตัว
อ่า ปล่อยกบหกตัว
หกตัว
สองคนนี้สังฆทานหนึ่งชุด
ค่ะ
ดอกไม้ธูปเทียนสอง
ค่ะ
สองคนกี่วัน
สองคนเหรอครับ
เออ
ยี่สิบห้าวันอ่ะ
ยี่สิบห้าวันค่ะ
ยี่สิบห้าวัน ทำได้เปล่า
ทำได้ไหมเมื่อไหร่คะ
ทำได้ เออทำเมื่อไหร่
เอ่ออาจจะตั้งแต่เดือนกุมภา
เดือนกุมภาไปแล้วค่ะ
กุมภาไปแล้วเจอกัน
ผมอะอยากไปเกิดเป็นโค้ชนักฟุตบอลได้ไหมหลวงตา
ได้เป็นโค้ชเลยเหรอ
อืม
ไม่ได้เป็นนักฟุตบอลเลยเหรอ
ไม่อะ
ไม่ได้เป็นนัก
แต่ก็เป็นนักฟุตบอลก่อนถึงจะเป็นโค้ชอะแต่ว่าอย่าแต่ชุมมาเขาได้เป็นใช่เขาได้เป็นนักฟุตบอลแล้วมันจะไปเป็นโค้ชยากไง
ใช่ ข้ามขั้นไปเลย เออ
มันต้องมีความรู้ความสามารถ
มันต้องไปเรียนเข้าคอร์สไปเรียบร้อยก่อน
ใช่มันต้องไปเข้าคอร์สบางทีต้องไปเรียนถึงเมืองนอกอะ
อ่างี้
หนูก็ต้องมีความสามารถตัวนั้นน่ะถึงจะไปกันได้อะ
แล้วก็เอาอย่างนี้ต้องไปเตะก่อนให้มีชื่อเสียงนิดหน่อย
อืม
ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นก็
ใช่แต่มันก็ต้องมีผู้สนับสนุน มีสปอนเซอร์
เออ
แต่ถ้าเราไม่มีสปอนเซอร์เราก็ไปไม่ได้ผู้สนับสนุน
อ่าไปอยู่ในครอบครัวที่เขายุ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอล
อยู่เบื้องหลัง ได้หลวงตา
เออ
ผมเต็มใจนะ ผมเต็มใจ ผมตั้งใจ
เต็มใจ อ่าอ่า
อยากไป อยากไปเป็นกันอย่างนั้นน่ะมัน
อ่าดีแล้วเดี๋ยวอธิษฐานได้ตั้งใจบวชให้เขาสองคน
ก็รู้สึกว่าทุกคนสนใจฟุตบอลเขาจดจ่อเขาสนใจกันเขาไม่ทำมาหากินก็ได้เขาดูกันได้ทั้งวัน
เออ
แล้วเขาก็มีการหาเงินในฟุตบอลได้ด้วยอ่ะ
อ่า
ผม
ขนาดนั้น
เข้าใจ
ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบ
รู้สึกว่า
อืมให้ ความสำคัญใช่
work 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 อ่าอ่าอ่าทันสมัยชอบใจด้วย
ประมาณนั้นหลวงตา
ถามอีกหน่อยได้ไหมคะ แล้วในในบริเวณบ้านมีอะไรบ้างไหมคะ
ในบริเวณบ้านมีสิ่งอะไรที่ไม่ดีไหมคะ
มีแบบ
คืออะไรเหรอหลวงตา
ผี
ผีผีเผลอมันมัน
ดวงวิญญาณ
มันผีมัน
อ้าวแล้วเขาบอกว่าเขาสวดมนต์แล้วจะมีผีเหรอผีก็มีแต่พวกหนูเหรอเดินอยู่น่ะ
อ่
มีแต่เขาอะค่ะเดิน
มีแต่สองสองดวงนี้เท่านั้นเอง
เดินไปเดินมา
ก็เคย
แล้วผีอื่นมีแทรกมาไหม
ยังหลวงตา
ยังไม่มี
ยังค่ะ
เคยถ่ายรูปแล้วเจอเหมือนมีหน้า
ครับ
หน้า
เคยถ่ายรูปแล้วเจอเหมือนเป็นเงาหน้าค่ะ
หน้าหน้าคน
เงาหน้าเป็นใครญาติพี่น้องอะไรยังไง
เป็นแม่เขาหรือเปล่า
แม่ค่ะ
แม่ยังอยู่เปล่า
แม่ยังอยู่แม่ยังอยู่
แม่ยังอยู่
แม่ยังอยู่ยายยายอะไรมี
แต่พ่อ
พ่อ
เปล่า
ใช่เหมือนเป็นแม่แม่เขาบอกว่าเป็นแม่เป็นแม่อะค่ะ
ยาย เขาบอกเป็นแม่เป็นแม่อะค่ะยายป่ะคะ
มีคนตายในบ้านนั้นหรือเปล่า
ยายป่ะคะ
ในบ้านนั้นยังไม่มี
ไม่มี
มีแต่แฟน
เจ้าที่เจ้าทางอะไรหรือเปล่ายังไง
มีแต่สามี
มียายมีอะไรไหมคะ
เดี๋ยวหลวงตา ถามก่อน
ยายมีอะไร
คุณยายยังอยู่
ถ้าเขามีเจ้าที่เขาไหว้อะไรหรือเปล่าอะคะ
คุณยายก็ยังอยู่
เคเคยมีไหว้เจ้าที่บ้างหรือเปล่าหรือไม่รู้เลย
เคยเคยเคยมี
เจ้าที่เป็นหญิงเป็นชาย
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
เนี่ยเขาบอกเป็นแม่เป็นเจ้าแม่อะ
เป็นเจ้าแม่
เป็นเจ้าแม่ด้วย
อืม
แก่ยัง
แก่
อ่ะอ่ะก็ถ้าเธอเคยเห็นนะมันก็จะมี
ต่อไปมารอเลยค่ะ คิวต่อไปมารอ
มันก็จะมีเรื่องของของไอ้เจ้าที่ล่ะไม่ก็เป็นยายเธอเป็นญาติเธอเป็นทวดเธอนั่นแหละใช่ไหม
เขาอยู่ดูแลใช่ไหมคะ เขาอยู่ดูแลใช่ไหมคะ
ก็ไม่มีเขาบอกสองวิญญาณ
อยู่ดูแลไหม อยู่ดูแลไหมหนูไม่แน่ใจต้องทำความดีแหละเขาถึงจะดูแล
ก็เธอก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนี่ ที่เธอเจ็บก็มีแต่ไอ้สองคนนี้เท่านั้นเองเข้าใจเปล่า
ค่ะ เข้าใจค่ะ แล้วจะหายใช่ไหมคะ
อ่า เออไม่เป็นไรเธอไหว้พระสวดมนต์เนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เธอไม่มีปัญหาอย่างอื่นนี่ใช่ไหมแค่เจ็บสะโพกเจ็บเอวนิดหน่อยอ่าเดี๋ยวสองคนนี้ออกมันก็จบ ตามนี้ไปได้
เรียบร้อย สาธุค่ะ
แล้วหลวงตาเขาจะมาบวชให้หนูเมื่อไหร่
บวชเมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อไหร่กุมภาไงคะ
กุมภาไงลูกตั้งแต่
กุมภาไง
กุมภาไงคะ
กุมภา
กุมภาไปแล้วเดี๋ยวเขาก็มาเคลียร์ให้
กุมภาเดี๋ยวเคลียร์ให้
พานะ
เดี๋ยวมกราไปทำบุญใหญ่ไปด้วยกันนะลูก
ไม่นานหรอกอยู่ไป
ครับ
โชคดีลูกเอ้ย
หน้าหลวงตานะ
โชคดีโชคดี อาเชิญท่านเทวดา
ไปบอกชื่อนามสกุลค่ะ ปัญหา
เข้าไปเลยลูก